Container Board Game นะคะเป็นการเรียนแบบ experiential learning นะคะก็คือเป็นการเรียนผ่านการลงมือปฏิบัติจริง ซึ่งก็จะเข้าใจในส่วนของการบริหารจัดการโลจิสติกและ supply chain ในภาพรวมนะคะรวมถึงการบริหารจัดการท่าเรือด้วยนั่นเองค่ะ ซึ่งก็ทำให้เด็กนะคะ เป็นคนที่กล้าคิดวิเคราะห์นะคะ ฝึกการตัดสินใจแล้วก็ที่สำคัญฝึกการแก้ปัญหาจากสถานการณ์จริงด้วยนั่นเองค่ะ
ในฐานะที่ได้เป็น TA นะคะ อย่างแรกเลยก็ได้ฝึกการสื่อสารค่ะ ให้ทุกคนที่เล่นกันเนี่ยเข้าใจตรงกันว่ากติกาในแต่ละครั้งเนี่ยเป็นยังไงค่ะ ต่อมานะคะก็การควบคุมสถานการณ์ค่ะ เราต้องควบคุมสถานการณ์ให้ผู้เล่นทุกคนนะคะ เล่นพร้อมกันได้อย่างราบรื่นค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือการสร้างบรรยากาศให้คึกคื้นในการเล่นนะคะ เพื่อที่จะให้เกมเราเนี่ยสนุกสนานมากขึ้น แล้วให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถตัดสินใจกล้าที่จะลงมือทำค่ะ และทุกอย่างที่หนูทำมานะคะ แน่นอนค่ะ เป็นการที่หนูเนี่ยได้ทบทวนความรู้ที่เรียนจากอาจารย์นิวมาตั้งแต่เทอม1เทอม2นะคะ
ชอบ action ในการเจรจาในการซื้อขายครับ เพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของเราครับ
ช่วยเห็นภาพรวมแล้วก็เห็นภาพในเรื่องของการบริหารตู้แต่ละตู้เนี่ยครับแล้วก็การบริหารคลัง
Action ที่ชอบมากที่สุดก็จะเป็น action การประมูลตู้คอนเทนเนอร์ของเราค่ะ เพราะว่าเราจะมีเทคนิคโน้มน้าวเพื่อนค่ะ ให้เพื่อนประมูลสูงที่สุดเราจะได้กำไรแล้วก็ชนะการแข่งขันนี้ค่ะ เกมนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของการเข้าใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเข้าท่าการออกท่าแล้วก็การวางสินค้าค่ะ
ชอบ action การวางกลยุทธ์ของการเล่นเกมค่ะ การเข้าท่าการประมูลควรจะมาประมูลกันโดยที่ไม่รู้ว่าเงินของอีกกลุ่มหนึ่งคือเท่าไหร่ เราสามารถใช้เกมนี้ในการวางกลยุทธ์การตลาดการเจรจาต่อรองในการทำงานหรือการทำงานอย่างอื่นได้อีกด้วยค่ะ น่าสนใจต่อยอดได้และนำมาใช้ได้จริงค่ะ